โอ้ อุ่นๆร้อนๆเลยเจ้าเหมาะขนาดเลยยากถึงคำถึงมือนะเจ้าอยากกินกับลูกบ่าวสองคนเนาะมาใครอยากจะบอกเลยว่าปลาทูชาโคของปีนะกินถึงมื้อนี่เลยป๊าดบ่รวยปีนี้จะไปรวยปีใดเจ้าปลาทูเค็มสองคาบแล้วเจ้า แล้วแล้วนะเจ้าผัดต้นหอมใส่เห็ดฟางน่ากินขนาดเลยไข่หื้อหัน โอ้ อุ่นๆร้อนๆเลยเจ้าเหมาะขนาดเลยยากถึงคำถึงมือนะเจ้าอยากกินกับลูกบ่าวสองคนเนาะมาใครอยากจะบอกเลยว่าปลาทูชาโคของปีนะกินถึงมื้อนี่เลยป๊าดบ่รวยปีนี้จะไปรวยปีใดเจ้าปลาทูเค็มสองคาบแล้วเจ้า <laughs> ทโมสังโฆล้ำนะพี่มากนะเจ้าแล้วก็นี่ก็จะเป็นไส้กรอกนะเจ้าแต่เมื่อวานเอ่อลูกบ่าวก็เอาเวฟนะเจ้ามาเนาะมาสู่กินลำๆนะเจ้ากินง่ายอยู่ง่ายเจ้า เดี๋ยวปีใหม่เขาปล่อยไปกินจีนกินลูกกินซ่ากินลาบกันนะเจ้านะกินผักก่อนนี่ต้นหอมเจ้า ผัดต้นหอมผัดต้นหอมนะเจ้าใส่เห็ดเห็ดฟางเหมาะขนาดเลย อืม ล้ำขนาดเลย หวานหวานเจ้า มันหอมหวานมากเลย ช่วงนี้นะ บ่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นผลไม้นะเจ้า รสชาติอร่อยหวานมากๆเลยเจ้า เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะเจ้า แล้วถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย ผลไม้กับผักอ่ะจะบอกให้หวานนะเจ้าเพิ่นจะจาง น้ำมันเยอะนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้เข้าแรงละ อืม หวาน เนาะ เจอกาดมาเจ้า ได้ต้นหอมมาสองมัดมาละสิบบาทก็ให้ฟัง ซื้อกับแม่อุ้ยเปิ้นมาขายนะเจ้าเป็นปลากิ่งได้เรียบร้อยเจ้าใส่จานไว้ขายจานละห้าสิบบาทเจ้า ของกินบ้านเขาอ่ะราคาแพง บ่แพงเลยเจ้าพอซื้อ อันนี้เป็นปลาทูนะเจ้าปลาทูอ่าปลาทูหอมปลาทูเกี๊ยมนะเจ้าแต่เมื่อตะวันมาแรงนะเจ้าทำหมูสังโค เนี่ยเจ้าบ่รวยปีนี้จะไปรวยปีใดเจ้านี่ก็ยังทำคือเก่าเจ้านี่ กินได้คือเก่า อืม เนาะ กินน้ำน้ำเจ้าปลาทูตัวเหลือง ทอดปลาทูแล้วก็มั่วกันไปง่ายอย่างมันก็เป็นไก่ปลาทูชาโคกเลยนะก็ย้ำปีเลย อืม ลองย่างดูนะเจ้า ผัดดอกหอมใส่อ่าเห็ดฟาง อร่อย มีผัดไส้หมูนะเจ้า อืม หวานขนาดเลยอ่ะ อร่อย อืม มาหาเลยกินข้าวไปก่อนนะเจ้า อยากจะบอกว่า ช่วงนี้อากาศหนาวขนาดเลยเจ้าโดยเฉพาะเชียงรายหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เอ่อ พื้นที่สูงนะเจ้าจะได้ขอดูแลสุขภาพนะเจ้า เย็นเย็นเจ้าเจ้านะขับรถกับก้อยขับนะเจ้าเพราะว่าหมอกลงเยอะมากจริงๆ ใส่เสื้อผ้ากันหนาว แบบอบอุ่นกลางคืนก็ห่มผ้านะเจ้าอบอุ่นร่างกาย ถ้าใครที่ไปทำงานตอนเช้านะเจ้าใส่เสื้อผ้าแล้วยังเย็นอยู่ปีปูไข่ขอแนะนำให้ ใส่เสื้อกันฝนเจ้ายิ่งถ้าใครที่ต้องขับมอเตอร์ไซค์เจ้าใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ใส่ถุงมือ ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะเจ้าเนาะหรือไม่ก็ใส่แว่นตาด้วย เย็นเย็นเจ้ามือนี่จะงอได้เลยนะเจ้าแล้วก็ มันหนาวมากๆเลยนะเจ้าถ้าเราใส่ผ้ายางอยากเสื้อกันฝนอยากจะช่วยช่วยบรรเทาได้ค่อนข้างจะเยอะเนาะ ยังไงก็ขอให้ ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะเจ้าเพราะปีนี้หนาวมากๆเลยเพราะว่าฝนตกก็ฝนตกหนักๆเลยนะเจ้าช่วงนี้เนาะเพราะว่าอืมน้ำท่วมภัยพิบัติก็เยอะนะเจ้าจังหวัดเชียงรายนะเจ้ายังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็มีความสุขทุกๆคนเลยนะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอ Merry Christmas นะเจ้ากินข้าวลำๆนะเจ้า แล้วพบกันใหม่เจ้าบ๊ายบาย